สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม RAVEN ทู นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณควรรู้นะครับก่อนที่คุณจะมาเล่นเกมนี้เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างมันดีงามอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับผมจะสาธยายไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันถ้าคุณดูคลิปนี้จบเนี่ยบอกเลยว่าคุณเล่นเป็นแน่นอนนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเล่นเกมก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมครับร้านเติมเกมราคาถูกบอกเลยว่าต้อง ที จี เอส นะครับผมเติมเกมช็อปครับราคาถูกเติมไวเติมง่ายปลอดภัยนะครับผมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยซ้ายล่างเนี่ยได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น LINE แอด Facebook หรือว่าเว็บไซต์นะครับผมอยู่ข้างใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมครับเติมเกมนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องร้านเติมเกม ที จี เอส นะครับผมเติมเกมช็อปนะครับผมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็เร็วด้วยนะครับผมย้ำเอาไว้เลยนะตรงนี้นะครับทักไปเนี่ยบอกเลยมาจากเงาะ Channel นะครับบอกเขาเคลมว่าเร็วจริงหรือเปล่าบอกได้เลยนะครับลองดูนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตอนที่ผมเล่นตัวนี้เนี่ยนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์บอกอยู่ข้างซ้ายล่างแล้วนะครับผม ถือว่านะครับผมซาลูเอ่อซาลุสนะครับผมเออเพราะว่ามีหลายคนสอบถามจริงๆผมก็ขึ้นไว้ตรงนี้แหละว่า live stream ยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเกมนี้นะครับคุณเข้ามาถึงเนี่ยไม่มีระบบ status นะครับเอาง่ายๆว่าเวลา level up ปุ๊บมันก็ up ให้เราเองครับความสามารถจะเก่งขึ้นง่ายๆเลยถ้าคุณ level up เก่งขึ้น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 เรื่อยๆจบเข้าใจง่ายๆตามนี้ status ไม่มีให้ up นะครับผม โอเควิธีการเก็บ quest ถามว่าจะเก็บ quest ยังไงดีมีหลายสูตรหลายอาจารย์คุณเลือกเอาสักอาจารย์หนึ่งนะครับแต่ว่าผมจะบอกคุณไว้นะตรงนี้ว่า เกมเนี่ยนะครับเวลาคุณเล่นเนี่ย quest สีฟ้าเนี่ยมันคือ quest พื้นที่ตรงนั้น quest สีแดงเนี่ยคือ quest หลักนะครับ quest สีทองเนี่ยนะครับ ทำแบบสุดท้ายเลยของวันนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเป็น quest ที่เลเวลสูงที่สุดเท่าที่คุณจะรับได้นึกออกไหม quest สีทองเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับผมมันเป็น quest ที่ มันเชื่อมโยงกับหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบาย quest สีทองให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้เข้าใจไว้ก่อนว่าตอนคุณเปิดมาหลายๆคนมักจะถามว่าต้องทำ quest อะไรบ้าง บอกเลยว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งครับก็คือ quest สีเขียว แต่ว่าผมมาเคลียร์หมดไปแล้ว quest สีเขียวมันคือ quest guide quest guide คืออะไร quest ที่มันแนะนำให้คุณ รู้จักกับวิธีการตีบวก รู้จักการย้ายแผนที่ รู้จักวิธีการ warp รู้จักการเดินการใช้ skill เนี่ยเรียกว่า quest guide นะครับผม quest guide ที่เป็นสีเขียวเนี่ยให้คุณทำไปได้เลย เพราะมันจะจบที่เลเวล สี่สิบ เท่านั้นนะครับ มันจะมีไกด์สอนคุณไปถึงแค่เลเวล สี่สิบ ดังนั้น quest guide เนี่ยช่วงกลางๆกับหลังๆเนี่ยจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้คุณเยอะมาก มันไม่มีอะไรมาก หนึ่ง ให้คุณตีบวกเจ็ดอาวุธ ให้คุณตีบวกห้าชุด ให้คุณตีบวกหนึ่งประดับวนเวียนกันไป แล้วก็สอนให้คุณทำหนึ่งสิ่งนะครับผม เช่น เอ่อ หน้าต่างอัพ skill อัพยังไงใส่ skill ยังไง พอสอนคุณเสร็จปุ๊บ มันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมครับ เป็นตีบวกอาวุธบวกเจ็ดนะครับผม แล้วก็ตีบวกชุดบวกห้า แล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิม ตีประดับบวกหนึ่ง แต่ว่าเขาจะคืนหินตีบวกให้คุณเสมอ จำเอาไว้ว่าคุณจะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก quest เขียวเยอะมาก แล้วก็ quest ฟ้าเนี่ยนะครับ ให้ทำพร้อมกันขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปเชื่อไปบ้าตามปัญญาอ่อนนะครับ ที่ว่าแบบโอ้โหอัด quest แดงไปก่อนเลย แล้วค่อยมาทำย้อนกลับมาทำ quest ฟ้า ผมบอกเลยว่าคุณพินาศถ้าคุณทำแบบนั้นนะครับ เวลาคุณย้อนกลับมาทำ quest ฟ้าเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเจอแบบว่าสงครามอภิมหา bot แล้วก็อภิมหาคนเล่นใหม่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ถ้าเกิดว่าคุณเล่นตัวตีใกล้เนี่ย ยิ่งเรียบร้อยนะครับผมคนมันจะเยอะมากนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าคุณเล่นแล้วคุณก็ทำมาเลยครับ quest แดงคู่กับ quest เขียวคู่กับ quest ฟ้า quest เดียวที่คุณควรจะเก็บเอาไว้ทำหลังสุดคือ quest สีทอง แล้วเกมนี้เนี่ยนะเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ มันจะรีตอนตีสามคุณจำเอาไว้แล้วคุณอย่ากอนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาต่อกันครับ quest สีทองมีความสำคัญยังไง quest สีทอง quest สีฟ้านะครับผมพวกนี้นะครับ มันจะเป็น quest ที่เชื่อมโยงกับตัวนี้เห็นไหมครับซ้ายบนที่ผมกดดูดีๆนะนี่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 เห็นไหมข้างหลังหลอดเลือด ไอตัวเนี้ยมันแจกของให้คุณเยอะมากนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นปะแจก status แม่นเห็นไหมแจก status แม่นเนี่ย attack เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยหลายๆคนก็ถามผมว่าแม่ง attack แม่นพวกนี้มาจากไหนมาจากตรงนี้แหละ นะครับเลเวลตรงนี้จะขยับก็ต่อเมื่อนะครับผมพวก quest ฟ้าคุณทำนะครับผมแล้วก็เก็บ codex monster นะครับเนี่ยเนี่ยพวกอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเออแล้วก็นะครับผมทำ quest สี ทองนะครับมันจะ up level ตัวนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แจกของให้คุณเยอะมากนะครับเนี่ยของฟงของฟ้าเนี่ยกำเอ่อเข็มคงเข็มขัดฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับพวกของฟ้าต่างๆผ้าคลุมฟ้าแม่งแจกอยู่ในนี้หมดนะครับ แม่งแจกยันตัวทองอ่ะเนี่ยถ้าคุณทำถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบบางคนเข้าใจว่าโหต้องเล่นตัวละครตัวเองถึงร้อยสิบเหรอไม่ใช่นะครับมันยากกว่านั้น ตรงนี้นะครับคือการอัปเกรดเลเวลนะครับถ้าคุณต้องการให้ตรงนี้เลเวลไปไวๆอ่ะคุณต้องทำ quest เนี่ยไม่ว่าจะเก็บมอน codex นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ quest ฟ้าใช่ไหมเออแล้วก็ไอ้พวก quest ที่แบบอ่าสีทอง จะได้เยอะมากนะครับผมตามนี้เลยนะครับ และนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของ quest ทีนี้เรามาเริ่มดูที่วิธีการกด minimap นะครับ ก็นี่เลยแผนที่มีทั่วไปซ้ายบน มันก็จะบอกว่าของ drop อะไรบ้างตรงไหน อันนี้คือผมอยู่ใน dungeon นะครับ เกมนี้มี dungeon ไหมมี มี dungeon อะไรบ้างหนึ่งนะครับ dungeon เกี่ยวกับทอง ดันเนี้ยลงไปก็ฟาร์มทองนะครับ ก็คือทำให้คุณมีทองเนี่ยเยอะขึ้น คืนหนึ่งผมบอดได้ทีหลายล้านเลยครับโหเจ็ดล้านแปดล้านนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยนะครับมันคือก้อนทองที่เอาไว้ไปโยนร้านนะครับ ก้อนหนึ่งมันจะได้สามหมื่นหลายๆคนไม่รู้ หรือไม่ก็ไปโยนขายในตลาดนะครับ ขายในประมูลนั่นแหละนะครับผมได้ก้อนหนึ่งก็หลายบาทอยู่เป็นสิบเพชรอยู่นะครับผม อันนี้ก็คือดัน อี เอ็กซ์ พี ลงไปก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับผมถามว่าดันพวกนี้ควรลงเอ่อคนลงตอนไหนแม่ควรลงแล้ว คุณควรลงนะครับ ก่อนที่มันจะ reset นะครับผมสักเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยสามห้าเนี่ยสามห้าสี่ห้าเนี่ยคุณเริ่มลงได้แล้วนะครับไม่ต้องไปเก็บแม่งไว้ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะมันก็ไม่ได้ขึ้นเร็วหาเหวเลยนักหนา แต่ว่าก็แค่ลงลงให้มันจบๆไปเอาของข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นดันที่เป็นแบบว่าอันบนเนี่ยเป็น special อันล่างเนี่ยเป็น common นะครับ ก็อันนี้จะเป็นพวกหินที่ฝังแล้วใช้ skill ต่างๆ พวก skill พิเศษนะครับในตัวนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบ Stellar นะครับผมเป็นระบบในเกมนี้แหละนะครับ เหมือนฝังพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ทำให้มันแบบว่าเก่งขึ้น เอางี้แล้วกันจบ อันนี้นะครับเป็นดันที่ฟาร์มพวกสมุด skill นะครับเลือกเอาเลยนะครับ Ancient Temple นะครับหรือว่าจะเป็น Deep อะไรพวกนี้นะครับ Red Rock คุณเลือกเอาว่าคุณจะฟาร์มแบบไหน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะรีเห็นไหมมันเขียนอยู่ Monday นะครับตีสามเห็นไหมเออก็เอาง่ายๆว่า วันจันทร์มันรีนะครับคุณก็ลงก่อนวันจันทร์จบทุกอย่างเกี่ยวกับ dungeon นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย skill นะครับทำไงครับ skill สามารถอัพ skill ได้นะครับ ก็วิธีการอัพ skill ก็ใช้หินนะครับ ตามสี เช่น ถ้าคุณจะอัพ skill สีฟ้า คุณก็ใช้หินสีฟ้า ถ้าคุณจะอัพ skill สีเขียว คุณก็ใช้หินสีเขียวในการอัพ โอกาสในการติดเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มทุกอย่างมันจะบอกไว้ตรงนี้นะครับผมอยากรู้อะไรก็กดเครื่องหมายอะไรเอ่ยอะไรพวกนี้เอานะครับ แล้วก็เข้าไปดูซะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับ มี skill พิเศษด้วยครับ skill พิเศษพวกนี้เนี่ยนะครับมันสามารถเอาผลึกนะครับมาฝังได้ ซึ่งที่มันฟาร์มจากใน dungeon นะครับ คุณดูนี่นะครับ dungeon common นี้นี่ อันนี้คือ skill เห็นไหมเนี่ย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 ก้อนพวกนี้เห็นไหม เนี่ยไอ้ก้อนพวกนี้นะครับ มันเป็น skill เสริมที่เราสามารถเอาเข้ามาใช้เพิ่มได้ เช่น มันจะอยู่ในระบบตรง เอ่อเข้าไหนเดีย ลืมเหมือนกันวะอันนี้ป่าวะอ่าใช่นะครับเอ่อ Harvest Stone เนี่ยนะครับผมคุณสามารถเอา skill เข้ามาฝังได้เลยนะครับผมสามารถสอดถอดแล้วก็ใส่ได้นะครับ ตามเลเวลเนี่ยเห็นปะอ่าเลเวลหกสิบห้าก็จะปลดช่องหนึ่ง เลเวลหกสิบก็จะปลดช่องหนึ่งเจ็ดสิบก็จะปลดอีกช่องหนึ่งเอาง่ายๆว่าถ้าคุณปลดหมดเนี่ยก็ใส่แม่งได้หก skill อะนะครับคุณก็เลือกเอา skill ที่จะมาใส่เอานะครับมันก็ drop ตามบอสไปฟาร์มเอานู่นนี่นั่นอย่างอันเนี้ยตีเร็วใช่ไหมอันนี้ยิง skill ออกไปนะครับ damage สองเก้าห้าอันนี้ก็ยิง skill ออกไปใช่ไหมทำ damage สามสี่ศูนย์นะครับเป็น skill สายฟ้านู่นนี่นั่น คุณสามารถเอามาใส่ สามารถถอดออกได้กด apply skill แล้วก็เลือก unlock เห็นไหมผมสามารถเปลี่ยน skill ออกเข้าได้ หรือมีอันใหม่มาทับได้นะครับ แล้วก็ skill พวกนี้เวลาเราเปิดใช้อะนะครับ มันจะสุ่มนะครับได้เลเวลด้วยนะครับ เช่น หนึ่งถึงหก เลเวล ผมอาจจะสุ่มได้สามเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลหรืออาจจะไม่มีเลเวลเลยก็ได้นะครับ มันจะต้องเปิดก่อน เปิด seal ออกมาปุ๊บ มันจะทำการสุ่มเลเวลของ skill นั่นแหละนะครับ คือระบบ Harvest Stone นะครับผมสามารถ add skill เข้ามาใช้ได้เห็นไหมเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยผมเอาเข้ามาใช้ได้ไหมเออแค่นั้นเองนะครับ ต่อมามีระบบตีบวกนะครับ แล้วก็เกมนี้มี trans สองแบบก็คือเป็นเอ่อ trans ก็คือหมายความว่าอวตารนะครับผมเช่น สมมติว่าเป็นอวตารเนี่ย คุณสร้างเกมมาเกมนี้ก็ถือว่าโอเค แจกตัวม่วงมาเลย ตัวม่วงนี่ได้ยากอยู่นะครับ เออม่วงฟ้าเขียวนะครับ ก็มีไล่ไปเลยครับม่วงเห็นไหมทองเห็นไหมแล้วก็แดงนะครับ เหนือสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูความอลังการนะครับ นี่คือแดงนะครับ เห็นไหมเออ แล้วก็ Legendary บอกเลยว่า Legendary เกมนี้มีแจกแล้วก็แต่แจกที่เลเวลสูงอยู่นะ แล้วก็มีการันตี การันตียังไงมาดู ถ้าเกิดว่าคุณที่เป็นแบบว่าสามารถเติมเกมได้แบบหลายๆหมื่นหน่อยห้าสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่บางคนก็เดือนหนึ่งมีงบเดือนละหมื่นสองหมื่นคุณต้องรู้ไว้ว่าเกมนี้มีการันตีทำยังไง กดเข้าที่ shop ครับ แล้วก็เข้าที่ summon ครับ นี่เห็นไหมมันจะมีตรงนี้ครับ Holy Garment ตรงนี้เห็นไหมของซีซั่นนี้เนี่ยเขาจะแจกอืมคอร์สทองเนี่ยคือตัวนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคุณได้การันตีมาเนี่ย คุณสามารถรีได้จำเอาไว้นะครับ ว่าคุณสามารถรีได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทานทองของรอบเดือนนี้นะครับ เห็นไหมมีเวลากำหนดอยู่ ยี่สิบห้า day เออถามหลายๆคนก็มาก็ถามว่ามันทำยังไง ก็คือการสุ่ม ห้าสิบ ครั้ง ปกติถ้าเกิดว่าคุณไปสุ่มข้างนอกนี้ไม่ได้หาอะไรเลยนะครับ คุณต้องมาสุ่มในนี้นะครับ มันถึงจะได้การันตี หมายความว่าคุณสุ่ม สิบ ครั้งจะการันตีตรงนี้ ยี่สิบ ครั้งการันตีตรงนี้ สามสิบ ครั้งการันตีตรงนี้ นึกออกว่า สี่สิบ ครั้งการันตีตรงนี้ ห้าสิบ ครั้งการันตีตรงนี้ ดังนั้นหมายความว่าคุณสุ่มไปเลย ห้าสิบ ครั้ง คุณจะได้โทเค็นตัวนี้มา ห้าสิบ อัน แล้วคุณเอาโทเค็น ห้าสิบ อันเนี่ยมากดเอาอันนี้ออกมา แค่นั้นเองนะครับผม claim reward จบนะครับ ง่ายๆ เมื่อโทเค็นครบ ห้าสิบ อันแรกเลยครับ ตรงนี้ได้ฟรี ผมคิดเป็นจำนวนเงินให้แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเติมกับ ที จี เอส เติมเกมช็อปในตอนนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ตัวเนี่ย การสุ่ม ห้าสิบ ครั้งใช่ไหมครับ อ่า ถ้าผมตีง่ายๆก่อนเลยนะ เอาเป็นแพ็คธรรมดาง่ายๆนะครับ ก็คือคุณกดเข้าที่ช็อป แล้วก็นี่ครับเพชรใช่ไหม มันจะใช้ทั้งหมด ห้าหมื่น เพชรใช่ไหม คุณก็กดดิครับเนี่ย สิบ แพ็คประมาณ สิบสาม แพ็ค สิบสาม แพ็คเนี่ย แพ็คหนึ่งตอนนี้ของ ที จี เอส เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ราคาบวกลบนะครับ ก็แล้วแต่แต่นะ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะครับ ก็คุณจะจบตัวทองเนี่ยที่หนึ่งตัวเนี่ยที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ แค่นี้เอง สองหมื่น บาทคุณได้เลยการันตีกับการที่คุณเติมเกมอื่นเนี่ย ผมเล่นมาหลายเกมแล้ว โอ้โห โอดินมาคนเป็นแสนนะ แสนสองแสนยังไม่ออกนะครับ เออ อันนี้ สองหมื่น บาทคุณได้แน่นอนเลยนะครับผม เออ แล้วระหว่างทางเนี่ย ถ้าเกิดว่าบางคนน่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะกดเพชรออกมา ห้าหมื่น ใช่ไหม อันเนี้ยคือผมอธิบายคร่าวๆ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณสามารถกดแพ็คอื่นได้ครับ มันได้เพชรเท่ากัน เช่น ดูแพ็ค weekly เนี้ยเห็นไหมเนี่ย สองพันห้าร้อย เท่ากัน เห็นไหม มันซื้อได้สองครั้ง มันได้เพชร สี่พัน แต่คุณได้ของอย่างอื่นเพียบเลย เห็นไหม เนี่ย คุณอาจจะได้ตัวทองก่อนก็ได้ ถูกป่ะ เออ เนี่ย ของอย่างอื่นเพียบเลยนะครับ คุณดูได้เลยเนี่ย พวกแพ็ค step เนี่ยนะครับ ให้เพชรเหมือนกันนะครับ เนี่ย ราคาพอกันครับ ให้เพชรเหมือนกัน แต่ว่าของอย่างอื่นที่แม่งแจกข้างในเนี่ย บึ้มบั้ม ไปนั่งคำนวณคิดเอาเอง แต่บอกเลยว่าคุ้มนะครับ สำหรับ เอ่อ ตัวแพ็ค step เนี่ย สอง step เนี่ย ถ้าคุณเล่นจริงๆจังๆคุณต้องกดนะครับ ไม่กี่พันหรอกนะครับผม ก็ได้เพชรด้วย แล้วก็ได้ของอ่ะ บึ้มบั้มแซมเบ้เลยนะครับ ที่เหลือก็นี่แหละ ตามที่ผมบอกวิธีการการันตีนะครับ สองอย่างเลยเหมือนกัน สุ่มสัตว์ก็ต้องมาสุ่มตรงนี้ ห้าสิบ ครั้ง ห้าสิบ ครั้งก็คือครั้งละ หนึ่งพัน เข้าใจง่ายๆ ห้าหมื่น เพชรจบนะครับ สัตว์ ห้าหมื่น แล้วก็ เอ่อ ทาน ห้าหมื่น จบนะครับ ได้ทองสองตัว รีได้ อยู่ที่คุณแล้ว คุณอยากจะรีไหม รีทีละ ห้าพันหกร้อย มันก็จะไม่ผิดนะครับ จบไปประมาณนี้นะครับ นี่คือระบบสุ่มนะครับ การันตีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกระบบตรง เอ่อ รายละเอียดยิบย่อย เอาเป็นสำคัญสำคัญก่อนแล้วกัน ค้าขายตรงไหน หาเงินได้ตรงไหนตรงนี้ไงนะครับ เวลาคุณเอาของมาลงขายเนี่ยในตลาดเนี่ยมันจะเป็นเพชรนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเวลามันเป็นเพชรเนี่ยคุณก็สามารถเอาเพชรไปขายกันได้ อันนี้ก็คือง่ายๆเลย พูดกันตามหลักปกติเลยที่คุณบอกว่าแม่งจะเอินยังไงนู่นนี่นั่น เขาก็รับเพชรกัน rate เท่าไหร่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะพันหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับผม เออ ก็อยู่ราวๆตรงนี้นะครับ ผมก็บอกไว้ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตลาดของเกมนี้แม่งทำมาดีตรงไหนรู้ไหม แม่งมีตลาดแบบ world ด้วยก็คือโลกแบบโลกนะครับ มันจะปลดตอนเลเวลห้าสิบห้า คุณสามารถใช้ตลาดโลกได้ ดังนั้นหมายความว่าทุกเซิร์ฟเวอร์แม่งเชื่อมกันนะครับ มันไม่ได้มีตลาดในเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว มันมีตลาดโลกด้วยนะครับผม ดังนั้นถือว่าทำมาดีเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม เออหมดปัญหาไปว่าบางคนบอกโอ้โห อย่างนี้แม่งก็ซื้อขายกันอยู่แต่ในเซิร์ฟเวอร์ no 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 นะครับ มันขายแบบ worldwide นะครับ ระดับโลกนะครับ ต่อมาครับ แล้วก็มีระบบอะไรอีกครับ โห แม่งมีระบบเยอะมาก ผมบอกให้เลยครับ Stellar นะครับ เนี่ย การทำสลักนะครับ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวไว้ผมอธิบายให้แยกนะครับผม แล้วก็ระบบ เอ่อ Sigma นะครับผม Sigma เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม เอาง่ายๆเพิ่มความสามารถของตัวละครตัวเอง อันบนเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกโจมตีทั้งหลาย พวกแม่นยำใช่ไหม พวกคีพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็อัพแล้วก็วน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 ขึ้นไปถึง I ไอ วี หรือว่า V แล้วแต่นะครับ มันตั้งแต่หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป ไอ วี วี ไอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ยิ่งอัพแล้วก็ยิ่งใช้วัตถุดิบในการอัพเยอะขึ้นเก่งขึ้นนะครับผม โฟกัสก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการคี def เห็นไหมเนี่ยดูเลยมันจะบอกอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยการคี def melee accuracy เห็นป่ะเนี่ย magic accuracy นะครับ อันสุดท้ายช่องตรงกลางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก เอ็ม พี เลือดเห็นไหมเออพวก Holy โจมตีแบบศักดิ์สิทธิ์ Holy Water อะไรพวกนี้นะครับผมน้ำยานะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมจาก ไอ วี ไปเป็น V เห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของหลบนะครับเกี่ยวกับว่าหลบเวทหลบใกล้หลบไกลนะครับเออแล้วก็จบที่ปั๊มยาอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือระบบ Sigma นะครับผมอ่ามีระบบเยอะมากเกมนี้นะครับผมแล้วก็ dungeon บอกไปแล้วนะครับเออแล้วก็ craft ของได้นะครับคุณสามารถ craft ของได้นะครับก็มาเลือกดูเอาว่าอะไร craft อะไรได้บ้างค่อนข้างบอกแบบชัดเจนครบถ้วนนะครับต่อไปนะครับก็มีระบบ ranking นะครับเดี๋ยวแต่หลายคนก็จะไม่รู้อีกนะครับมันมีระบบ ranking ด้วยนะครับผมแล้วก็มีมีระบบที่แบบว่าระบบเสียเงินอีกเยอะนะครับเออเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปทีละระบบแล้วกันอันนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าคุณควรรู้ก่อนว่าทำยังไงเล่นยังไงนะครับมีอะไรบ้างมีระบบบอสนะครับบอสเนี่ยจะบอกชัดเจนว่าอีกกี่ชั่วโมงเกิดคุณก็แค่ไปตีตีได้กล่องได้ของนะครับของบอสตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะบอกนะครับผมว่ามัน drop อะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับเออประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็มีระบบหอคอยนะครับใส่ขึ้นไปครับวันหนึ่งสามชั้นสามชั้นสามชั้นอยู่ที่ว่าจะไหวแค่ไหนนะครับไม่รู้จะกลายเป็นหมูสามชั้นหรือเปล่า <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโดยตัวเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยผมเล่นเกมมาเยอะมากเกมนี้ระบบ Unreal Engine ก็ทำดีมากคุณดูภาพดีๆมันสวยมากแล้วมันไม่ใช่สวยอย่างเดียวมันลื่นไหลมากคือตามหลักปกติอ่ะผมเล่นเกมมาเยอะมากเวลาพวกกดฟังก์ชันพวกนี้อ่ะคุณเป็นอ่ะคุณถามใจตัวเองเนี่ยเวลาคุณกดตรงเนี้ยทีนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาคุณกดตลาดทีนึงแม่งก็จะกึกกึกหรือกึกนึงอ่ะต้องมีทุกเกมเกือบทุกเกมนะครับผมเนี่ยหรือไม่ก็กดระบบตลาดปุ๊บมันเหมือนว่า render ไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่อันเนี้ยคุณลองดูได้คุณมาสัมผัสเองมันลื่นมากจริงๆเออผมไม่ได้อวยอะไรที่อะไรเลยครับผมแม่งของจริงเนี่ยคุณจะกดอะไรพวกเนี้ยมันต้องมีแบบกึกนึงกึกนึงอ่ะเห็นป่ะเข้าใจป่ะแต่อันเนี้ยคือแม่งไม่มีเลยครับคือแม่งลื่นมากเออแม่งลื่นมากๆแล้วแบบตีบอสตรงเยอะตั้งแยะแม่งก็ลื่นปรื๊ดนะครับผมโอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปต่างๆเนี่ยผมก็จะค่อยๆทำออกมาให้นะครับก็ช่วงนี้บอกเลยว่าเกมแม่งก็ทยอยเข้ามาเยอะมากยังไงก็ลองเลือกเล่นดูเอาแล้วกันนะครับอย่างผมเองถามว่าจะลงเกมนี้เต็มไหมก็เพื่อนผมเล่นอยู่นี่กันหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญว่ามันก็มีอีกเกมนึงอะยาเมียว่ายังไงดียังไม่รู้รอดูก่อนจริงๆเกมนี้ผมกะว่าจะกดตัวทองเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมขอดูยาเมียก่อนว่ามันเละเทะขนาดไหนนะครับเออแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็ผมก็เล่นเต็มแม็กเหมือนกันนะครับเออก็ถามว่าเติมไปเท่าไหร่ไอดีนี้ก็เติมอยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับพันกลางๆเองผมก็ขึ้นอยู่อันดับหนึ่งแล้วแล้วนะครับนี่เพิ่งเพิ่งจะโดนแซงไปเองนะเนี่ยเออเออแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เลเวลเลเวลนะครับเวลาผมยิงบอสยิงอะไรก็ดึงอยู่นะครับ ของประมาณนี้แล้วกันผมเปิดให้ดูนะครับอ่ะ นี่คือของพวกที่ผมใส่อยู่นะครับสามชิ้นนะครับผมกระทามือแหวนมีแจกไม่ต้องกลัวนะครับผมเล่นไปให้ถึงเดี๋ยวมันมาเองอันนี้จะเป็นระบบ relic นะครับหลายหลายๆคนก็เรียกว่าระบบเอ่อพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ประดับโบราณอะไรพวกนี้เอออ่ะมันมีให้ใส่นะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ก็ให้ดูไว้คร่าวๆนะครับไอดีเนี้ยง่ายๆเลยยังไม่กี่พันบาทเองครับเออบางคนแม่งก็อยู่แถวๆผมเลยบางคนแม่งเติมแล้วไม่รู้กี่หมื่นนะครับก็อยู่ที่เราคิดเล่นแล้วก็รู้นะครับถ้าเรารู้อะไรเราก็ไปได้ไวเราเข้าใจตรงไหนเราก็ทำได้ดีนะครับก็ลองดูคลิปนี้เป็นคำตอบครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเออผมเพิ่งเล่นมาประมาณสองวันครับเออประมาณนั้นนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจุ๊บจุ๊บฝากด้วยครับเติมเกมถูกต้อง ที จี เอส เติมเกมช็อปครับ บ๊ายบาย See you.